ลองลองลองย้อนกลับไปดูดีๆมันจะมีช่วงที่แขนขยับอาจจะเป็นมุมนั้นหรือเปล่าอะไรนี้เราก็ไม่รู้ซึ่งสุดท้ายมันก็อยู่ที่คำว่าดุลพินิจ
ยังไงก็ก็ต้องเคารพการตัดสินของผู้ตัดสินจะโทษแค่นี้มันก็คงไม่ได้เพราะว่าช่วงเวลาที่เหลือ บี จี ก็ทำไม่ได้เองด้วยครับ
อืม
สัปดาห์หน้าปีหน้านะครับ ไอ้เหี้ยสัปดาห์หน้า
นะครับ ไม่ชอบคนฝัดเลยครับ
รับแชมป์กี่โมงครับ
ใคร
เราจะรับแชมป์กันกี่โมงดี
บี จี เหรอ
รับแชมป์กันวันไหนเนี่ย
อันนี้แฟนถามแฟน บี จี ดิรับแชมป์ปะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
กลับมาหลังเกมไทยลีกครับแมตช์ที่สองกลับมาคุยกันอีกครั้งสำหรับพวกเราสุภาพบุรุษลูกหนังเนาะครั้งนี้มากันสามคนนะครับโอบขิงแฟงคลิปนี้เราจะเป็นหลังเกมกันก่อนเนาะ
อืม
recap แมตช์ที่สองกันแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์เราจะลง preview กันก่อนที่ระยองกับเมืองทองจะเล่นเนาะ สุดสัปดาห์นี้ไปดูคู่พลิกล็อกสุดๆก่อนดีกว่าคู่แรกประเดิมแมตช์ที่สอง วี จี กับระยองครับแฟงเป็นไง วี จี กับระยอง
น่าน่าผิดหวังจริงๆอ่ะพูดตรงๆครับ
อือฮึ
จริงๆมันมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับมันก็ครองเกมได้มากกว่าครับแต่ว่ามันหาจังหวะจบไม่ได้แบบว่าเน้นๆอย่างเงี้ยลูกที่น่าได้ก็ไม่ได้ลูกที่สินหลุดไปก็ยิงไม่เข้า
อืม อือฮึ
โนซึดะอีกสองเสา
เกมมันดูตื้อแบบตื้อจริงๆอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าระยองเนี่ยน่าจะมาแบบว่ารับเต็มพิกัดแล้วพอได้พลิกล็อกมาได้ลูกนั้นก็ครึ่งหลังก็ไม่มีแล้วต้องคิดนอกจากรับแล้วก็รับแล้วก็รับแต่ก็
อืม
มันดูตื้อ
ต้องชื่นชมระยองด้วยครับ
แล้วในเกมลักษณะแบบเนี้ยแฟงแฟงคิดว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นอีกไหมอ่ะเพราะดูจากสภาพทีมของ บี จี อ่ะการโดนยิงก่อนมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอแล้วมันจะมีโอกาสเกิดแบบนี้ขึ้นอีกไหมอ่ะแล้วยิงตามไม่ได้อย่างเงี้ย
คิดว่ามีแน่นอนนะเพราะว่าสองนัดนี้ก็ก็โดนก่อนทั้งสองนัด
อืม
อืมใช่ ก็เป็นงานของเทกูต้องแก้แต่อีกคนนึงที่ต้องจะต้องชมก็คือต้องชมฝั่งระยองด้วยนะโดยเฉพาะกรกฎกรกฎที่เซฟหลายเซฟเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับเหนียวมากวันนั้น
และนอกจากฟอร์มนอกจากความตื้อของ บี จี ไปดูพูดถึงดราม่าจุดโทษกันหน่อยว่ะตกลงแฮนด์หรือไม่แฮนด์
ยังไงก็คิดว่าไม่จุดโทษนะแบบแรกเพราะว่าก็ในใจคิดว่ามันคือสไลด์โดนบอลถูกไหม
อืม
มันก็โดนแขนคือมันก็โดนจริงๆแหละพอลองตามโซเชียลอย่างเงี้ยเห็นเขามีย้อนไปดูปีที่แล้ว
ครับ
จังหวะในฤบดินทร์อย่างเงี้ยมันก็จุดโทษเออมันมันมันคงเป็นจุดโทษจริงๆแหละ
อืมมี
เท่ากับว่ามันก็เป็นมาตรฐานของอาจารย์ต่อพงษ์เหมือนกันนะถูกไหมเพราะว่าแกเมื่อแกตัดสินว่าเคสแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วแกให้ทุกเคสอ่ะอันนี้เราโทษแกไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่แกเซตไว้อ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าดูแขนจริงๆนะแขนของอัญชัยมันมันเท่ากับพื้นใช่ป่ะ
อืม ครับ
แต่มันจะมีจังหวะที่เหมือนเขาอะพาแขนเข้าไปโดนนะเว้ยลองลองลองย้อนเข้าไปดูดีๆมันจะมีช่วงที่แขนขยับอาจจะเป็นมุมนั้นหรือเปล่าอะไรนี้เราก็ไม่รู้ซึ่งสุดท้ายมันก็อยู่ที่คำว่าดุลพินิจ
ยังไงก็ก็ต้องเคารพการตัดสินของผู้ตัดสิน
อืม
ใช่ครับ
ถูกต้อง
อีกอย่างแค่จะโทษแค่นี้มันก็คงไม่ได้เพราะว่าช่วงเวลาที่เหลือ บี จี ก็ทำไม่ได้เองด้วยครับ
อืม
ใช่
ก็ยอมรับความไม่แพ้แต่โดยดี
สุดท้ายก็ต้องเป็นหน้าที่ของเทกุที่จะแก้ตรงนี้เพราะว่า
อืม
squad นักเตะก็เขาก็เลือกเองเพราะว่าเขาเป็นคน pre-season มาเองถูกไหม
อืม
นั่นแหละครับวันเสาร์ดีกว่าวันเสาร์มีสองคู่นะ
ครับ
ราชบุรีเสมอกับอุทัย หนึ่งหนึ่ง อุทัยได้ประตูขึ้นนำก่อนเนาะจากโจนาธานอคูเดโลอันนี้ก็ตัวใหม่นาทีที่ห้าแล้วก็เจสซี่มายิงตีเสมอท้ายครึ่งแรกนาทีสี่สิบลูกเจสซี่สวยนะ
อืม อือฮึ มากอืม
เขาเป็นแบ็คขวานะแต่เขาตัดแล้วก็ยิงด้วยซ้าย
ช็อปครั้งหนึ่งอะโรนัลโดช็อปอะแล้วยิงสุดยอด
เออใช่ อย่างแรกเลยที่ต้องพูดคือราชบุรีเสียหายอย่างที่สองต่างชาติเขาไม่คมนะเขามีจังหวะได้จุดโทษแต่ยิงไม่เข้าโอกาสยิงสองครั้งเลยนะ
ใช่ยิงสองครั้ง
แต่ก็ไม่เข้าไอ้คนที่ยิงนี่มัน
แต่หาย เดแปลใช่ไหม
เออใช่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 
แสดงว่าเขาต้องล็อกไว้เป็นคนนี้จริงๆอย่างนั้นล่ะถึง พลาดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วแล้วยังให้คนนี้อีก
มันอาจจะชัวร์สุดปะ
เนี่ย
คิดว่าตอนตอนซ้อมน่าจะเป็นมือสังหารแหละ
ไอ้เรื่องยิงจุดโทษเนี่ยอ๋อมันมันเคยมีเคสหนึ่งตอนนั้นเราไปถ่ายอเวโกกันจำได้ไหมที่โคราชมาเยือนเมืองทองแล้วเดเลยิงสองลูกสองครั้งอะนั่นแหละมันมันอาจจะเป็นอิงจากเคสเดียวกันคือคงเป็นตัวที่มันชัวร์จริงๆเขาถึงให้แบบอืมซัดไปสองรอบ
อ่ะ อืม เป็นคนที่ชัวร์แต่การยิงไม่ชัวร์ทั้งนั้นนะยังมองดิบ
เพราะว่าตอนนั้นคนเล่นลูกนิ่งอย่างพันแก้วผมรู้สึกว่าก็อยู่ในสนามถูกไหม
เออ
ใช่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นช่วงช่วงท้ายท้ายครึ่งแรกช่วงครึ่งแรกอยู่เลยสุดท้ายก็ถือว่าก็โอเคแต่ก็ยังดูยังไม่ลงตัวก็ต้องปรับกันปรับกัน อีกแหละสำหรับอุทัยถ้าฟอร์มแบบนี้ก็ท้ายฤดูกาลกลัวว่าจะเป็นลุ้นหนักนะส่วนคู่ไฮไลท์ของวันเสาร์ไปดูโค้ชเตี้ยหน่อยประจวบเอาชนะหนองบัวไป สี่ศูนย์ พูดถึงเจ้าบ้านก่อนอย่างที่เราบอกไปในในเทปที่แล้วนะประจวบปีนี้มันคือ นักเตะคือลงตัวชื่อเสียงดีกรีดูโหดมากกว่าเดิมนะ
อืม
ขุมกำลังเข้ามาดีแล้วด้วยความเป็นโค้ชเตี้ยด้วยคนแรกเลยที่อยากจะพูดถึงคือวันเดอร์ถ้าสังเกตดูดีๆวันเดอร์ในฉบับ บี ยู กับวันเดอร์ในฉบับประจวบดูจะไม่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
โค้ชเตี้ยโค้ชเตี้ยเลือกที่จะใช้วันเดอร์ให้มีอิสระระหว่างบอลแต่ละทีเขาเหมือนเขาเหมือนเป็น playmaker ของทีมอ่ะเขาจะไม่ใช่อยู่แบบริมเส้นเหมือน
อืม
บี ยู อะไรพวกนี้ละเขาจะเป็น playmaker ที่คอยสร้างสรรค์โอกาสมองไงบ้างเกมประจวบ
ก็คิดว่าประจวบปีนี้ก็น่าจะได้ลุ้นยาวเกมแรกที่แพ้ก็ก็คือเข้าใจได้แหละเพราะว่ามันเจอบียู
อืมใช่
ก็ต้องดูกันยาวๆเหมือนกันเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือหนองบัวก็สภาพก็คือไม่ได้และสองนัดโดนไปแปด
อืม
อืมใช่หนองบัวปีนี้อาการหนักเหมือนกันนะถือว่าเป็นถือเป็นน้องใหม่ที่อาการน่าจะหนักต้องยอมรับว่านักเตะเขาโนเนมใช้คำนี้ได้เลยนะนัก
ใช่
ใช่ใช่
เตะ ย้อนกลับไป squad ที่เขาเลื่อนชั้นมาปีแรกตอนที่พี่วังทำทีมโค้ชวังทำทีมอะ
อืม อืม
squad ตอนนั้นเรายังรู้จักกันมีเหมือนกันนะ
หนองบัวรู้จักคนเดียวที่แบบรู้จักจริงคือนาวินทูจีน
เออ
แล้วคิดดูอนาวินนี้โอ้โหสามสิบกว่าจะเกือบจะสี่สิบแล้วมั้งยังเป็นตัวตัวคนสำคัญของทีมอยู่
ในการลุ้น
บรรดาทีมสามทีมน้องใหม่ก็คิดว่าหนองบัวนี้น่าเป็นห่วงสุดแล้วก็เป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีแต้มนะ
ใช่
อืม
ใช่เป็นทีมเดียวของลีกที่ยังไม่มีแต้มแล้วเราเห็นจากการเสริมทัพแล้วตั้งแต่แรกอ่ะก็ดูแล้วว่าอืมอาการเขาน่าเป็นห่วงเหมือนกัน ข้ามกันไปที่วันอาทิตย์คู่แรกเลย
อืม
เมืองทองชนะลำพูนไป หนึ่งศูนย์ ครับ ประตูจากจุดโทษของปรเมศอาจวิไล
อือหือ
อย่างแรกเลย จีโน่ดูจะปรับแท็กติกได้ดีกว่านัดไปเยือนโคราชนะ ดูจะลงตัวมากขึ้นและดูจะจับจังหวะบอลไทยได้มากขึ้น
อืม
สำหรับโค้ชจีโน่ สองลูกที่เมืองทองได้มาจากปรเมศหมดเลย
ใช่
ก็ถือว่าการข้ามจากดาวรุ่งขึ้นมา ตรงนี้ก็น่าจับตาต้องดูว่าฟอร์มแบบนี้ไปอุ่นเครื่องที่เวียดนามอิชิอิจะเรียกไปหรือเปล่าข้ามมาที่ลำพูนหน่อย ลำพูนเกมนี้เขามีโอกาสเยอะ อ่ะพูดอย่างนี้เขามีโอกาสเยอะแต่เขายิงไม่ได้เอง สุดท้ายก็จบด้วยความพ่ายแพ้
คนที่เด่นที่สุดของลำพูนยังคงเป็นอนันต์ยอดสังวาลนะ
อืมใช่ถ้าพูดถึงปรเมศข้ามจากดาวรุ่งขึ้นมาสู่ตัวหลักแล้ว
อืม
อนันต์ก็คือข้ามจากเดินสายขึ้นมาสู่ลีกอาชีพได้แล้วเหมือนกัน เกมนี้ก็ยังมีดราม่าเหมือนกัน มูฮัมหมัดออสมันที่ อ่ะถ้าเราเล่นฟุตบอลด้วย ถ้าเราเล่นฟุตบอล จังหวะนั้นมันก็ต้องคืนหลัง มันก็ต้องคืนให้เมืองทองถูกไหม
อืม
เอาแต่ด้วยความโอเคเขาตามหลังอยู่แล้วพวกนั้น
อืม
แล้วมันอาจจะดูท้ายเกมแล้ว กลายเป็นว่าเล่นเองแล้วให้วิกเตอร์ โชคดีที่วิกเตอร์ไม่ยิง ถ้าวิกเตอร์ยิงก็เป็นอีกเรื่องนึงอีกอะวิกเตอร์เขาอยู่ไทยมานานเนาะ
อ่ะ เขาเออเขาเขาน่าจะรู้ culture บ้านเราอยู่อะเนาะ
เขาน่าจะรู้
ผมว่าถ้าลูกนั้นยิงเข้าไปก็น่าจะน่าจะใช้เวลาพอๆกับแพร่กับลำปางอ่ะผมดูทรงแล้ว
<laughs> อ๋อ
อ่ะ
เมืองทอง walk out แม่งเลย
หลังเกมกาม่าเขาก็บอกแล้ว ถ้าลูกนั้นเข้าไปเขาก็คงให้ให้เมืองทองยิงกลับแหละ อะไรพวกนั้นที่เขาพูดอะดราม่าที่ที่ต้องโดไปเสียบสกัดใส่ธีรวุฒิชูโลกที่เสียบใส่ข้อเท้าเลยอะ
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะมีภาพของของของ official ของลำพูนด้วยลำพูนเขาก็ถ่ายได้ ที่จริงถ้าลูกนี้มองก็มีโอกาสเป็นเหลืองนะกรณีแรกนะถ้าเป็นเหลืองโดจะเป็นเหลืองที่สองแล้วก็ใบแดง หรือว่าจะเป็นแดงโดยตรงก็ไม่น่าเกลียดถูกไหม
ใช่ถ้า วี เอ อาร์ เรียกอะ
อืม ใช่แต่สรุป วี อาร์ เขาไม่ได้เรียก ซึ่งถ้าถ้าลูกนี้โดนที่ต้องโดโดนนะ
อืม
เหลือสิบคนก็ <laughs> อาจจะไม่ชนะก็ได้
ใช่อืม
สุดท้ายจบที่สามแต้มของเมืองทองก็ถือว่าขยับเขยื้อนขึ้นมาทำได้ดีเหมือน
ก็ ดีขึ้นตามลำดับแหละ
ไปดูกันที่ขอนแก่นหน่อย ขอนแก่นเสมอกับสุโขทัยหนึ่งหนึ่งครับ ขอนแก่นได้ประตูจากชิษณุพงษ์โสตินะ คาริโอ ราฟาเอล มายิงตีเสมอให้กับทางสุโขทัย เกมนี้อย่างแรกเลยคือหญ้าสวย อ่ะดราม่าที่เขาไปใครไปพูดว่าสนามขอนแก่นเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
พูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้
ย่าเขาสวยแล้วนะ
อะไรนะ
อืม
อ่า แต่ต้องดูว่าวันนี้มันเป็นแมตช์แรกไง ต้องดูว่าหลังจากนี้มันจะเก็บความเนียนความเรียบแบบนี้ได้ขนาดไหน
<laughs> คุณ คุณก็อย่าไปจั่วสิคุณโอบแมตช์หลังๆไม่สวยก็โดนเราอีก
เพราะว่าหลังถัดมามันมีดราม่านะมีผู้ใหญ่ไปใช้เตะ
อืม
วี ไอ พี นะ
เรียบร้อยอ่ะใช้แล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้โหดั่งใจจริง
ถึงแม้ว่าจะหญ้าสวยก็จริงแต่เป็นอีกทีมที่เสียหาย มันเจอทีมระดับเดียวกันแบบนี้ แล้วเล่นในบ้านด้วย
ๆอืม
อย่างน้อยมันต้องมีสามแต้ม ตัวไทยเองก็บัตโจ้ซิโร่ถือว่าสองคนนี้ความลากเหลือความความสามารถของเขาอะความเร็วอะเป็นแบกของทางสุโขทัยเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็การมาเสมอขอนแก่นได้ก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่เก็บหนึ่งแต้มเป็นได้นะครับ คู่นี้ก็ไม่ได้มีดราม่าอะไร แค่บอกว่าหญ้าสวยแค่นั้น
อืมมันจะดราม่าตรงนี้แหละ
ก่อนที่จะไปดูบิ๊กแมตช์นะครับ
ครับผม
นครปฐมเปิดบ้านแพ้กับทางนครราชสีมามาด้าไปหนึ่งต่อสองเนาะโคราชได้ประตูขึ้นนำก่อนจากเดวิสันขึ้นนำ สองศูนย์ เลยจากสุภวิทย์ล่มโพผักนะครับแล้วก็นครปฐมมาตีไข่แตกจากวันโดมิโลโตเลสโคราชทำไมดีอย่างนี้วะ
เหรอ
อย่างนี้เลยโตมาเลยทำไมดีอย่างนี้โคราชกลับมาคราวนี้ดูโคโจดูแก่งขึ้นแล้วโคราชดูแก่งขึ้นโอเคการเจอเมืองทองการเจอนครปฐมอาจจะจะไม่ยากแต่เขาก็เก็บหกแต้มเต็มก็ชมได้ความลงตัวการเสริมทัพมองไงกับโคราชในมือโค้ชโจปีนี้
อืม ครับผมสำหรับโคราชผมบอกไปในทุกคลิปว่าผมเชียร์โคราชนะอยากให้ชนะนะพอมันเริ่มแมตช์มาเราคิดแค่ว่าในบ้านนครปฐมอะเราเอาแต้มออกมาหนึ่งแต้มได้ก็ถือว่าโอเคแล้วเออเราเห็นทั้งเกมอะเขาสวนกันไปสวนกันมาครับสองทีมแต่ว่าโคราชจังหวะสวนเราได้ประตูสองมันค่อนข้างเด็ดขาดมากกว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจแต่ก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันยาวๆตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้มากแค่ไหนสำหรับพวกเก๊กฮูล่าอะไรพวกนี้เพราะว่าถ้าโดนจับจังหวะได้จริงๆนะก็ก็คงไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
ก็จะดูจากปีที่แล้วก็เปรียบเทียบกับนครปฐมก็ที่มีอาทิตย์เบิร์กกับทาคุอิโตะ
อืม
ถ้าจับถ้าโดนจับทางได้ก็ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันส่วนนครปฐมก็นั่นแหละฟอร์มสามวันดีสี่วันไข้แต่แบบนี้ก็ยืนระยะไป
ใช่ครับ
ดูกันยาวๆไปดูบิ๊กแมตช์กันดีกว่า
อืม
บิ๊กแมตช์ที่ ว่าเป็นเกม สุดมันจริงๆเหมือนกัน
อืม
บุรีรัมย์ชนะทรูแบงคอกไปสี่ต่อสองครับแบงคอกได้ประตูได้ประตูขึ้นนำก่อนจากมูนเซนกัสซานี่นะครับแล้วก็ลูคัสชิปปิมมาตีเสมอแล้วก็แบงคอกขึ้นนำอีกครั้งจากนิติพงษ์หลังจากนั้นรัวยาวเลยบุรีรัมย์
อืม
ตีเสมอจากบิสโซลี่แล้วก็บิสโซลี่มายิงขึ้นนำ สามสอง แล้วปิดท้ายที่เสกสรรลาตรีรับแชมป์วันไหนที่เราที่เราเอ่ยไปวันนี้
ยิงยาวแบบนี้ก็เผลอๆเปิดเลขสองมาแป๊บๆก็รับแล้ว
อืม อย่างแรกเลยนะต้องชมเลยเกมนี้ชมทั้งสองทีมก่อนอย่างแรกเขาเล่นกันมันเออสมมติเป็นบิ๊กแมตช์อ่ะ
ครับ อืม
มันคือเกมที่มันคือคุณภาพคับแก้วระดับห้าดาวเลยไม่มีใครยอมใคร
อืม
แต่แต่บุรีรัมย์โหดเกินโหดเกินต้านเอาอะไรไปต้านอย่างนี้กลุ่มกำลังของเขาเหมือนเขาห่างจากทีมอื่นอ่ะอีกก้าวแล้ว
ใช่
อย่างแรกที่จะหยุดได้เขานะคืออาการบาดเจ็บ
อืม
เพราะว่าเราเห็นเกมนี้เราเห็นธีราทรที่อ่าโดนเปลี่ยนไป
อืม
รุ่มโดนเปลี่ยนไปบุรีรัมย์ในเกมนี้ครับ
คือ บิบิลี่นี่คือของจริงเลยอะ ผมว่าเกรดแม่งพอๆกับดิโอโก้นะไม่รู้พูดเวอร์ไปหรือเปล่านะแต่คิดว่า
อืม อืม
ลูกศิษย์ในคาถาไงลูกศิษย์ในคาถา
เก่งมากจริงบิโซลี่เนี่ย
ก็ต้องดูว่าบุรีรัมย์จะยืนระยะยังไงรวมถึงตอนนี้เขายังไม่มีเกม เอ ซี แอล นะโอเคกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือมีเกมช้อปปี้คัพไป
อืม
แต่เมื่อพอมีเกม เอ ซี แอล ขึ้นมาเนี่ยไปเยือนโกเบบ้างล่ะไปเยือนมารินอสบ้างล่ะ
อืม
ตรงนี้แหละจะเป็นบทอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของบุรีรัมย์เหมือนกันว่าจะ rotation ยังไงหรือว่าจะใช้ squad ยังไงส่วนแบงคอกแบงคอกเกมนี้ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดนะ
ใช่ก็อย่าอย่าลืมคือว่ากลางสัปดาห์เพิ่งล่อมาร้อยยี่สิบนาทีนะ
ใช่ไหม อ่า
อืม
เราเล่นสู้กับบุรีรัมย์ได้ขนาดนี้คิดว่าโอเคนะ
ใช่
อืม
ใช่แล้วตอนแรกเข้ามาดีดีกว่าด้วยนะ
ครับ
แบงคอกเขามาเสียทรงกันตรงที่เขาโดนประตูตีเสมอ สองสอง ก็หนักแล้วเหมือนกันแล้วมาโดนขึ้นนำตอนเจ็ดสิบหกซึ่งมันท้ายเกมแล้วนะ
ใช่ อืม
ส่วนลูกสุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้แหละเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วมันต้องการประตูสุดท้ายโดนสวนต้องชมเสกสรรด้วยที่ยิงไกลได้ดี
อืม
บิ๊กแมตช์สมราคาจริงๆ คุณภาพ ห้า ดาว ไปดูคู่ท้ายครับ การท่าเรือถล่มเชียงรายคนละ
ยับเยิน
คนละคนละเรื่องเหมือนกันนะท่าเรือนี้ได้ประตูจากบดินทร์แล้วก็ดูบูย่านี่สองชิมูระปิรดล
อืม
แล้วก็ดีคแตกจากปิยพลผันชกุลนะครับท่าเรือเกมนี้มาดีมากมาดีคนละเรื่องกับไอตอนที่เจอกับระยองที่ต้องตามตีเสมอแล้วก็แซงเนาะเกมนี้กลายเป็นว่าคู่หน้าอย่างดุมบูย่าแล้วก็โมต้าจากไอตอนแรกที่เราเพิ่งพูดกันไปว่าไอเจระยองไม่ควรจะยืนคู่กันนะ
อืม อืม
มันน่าจะมีคนนั่งคนลงกลายว่าเกมนี้ก็ยืนกันสองคนแล้วเล่นกันได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมคือมันคือเกมวันจันทร์วันทำงานอะแต่กลายเป็นว่าสนามแพทคนยังเต็ม
อืม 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 ใช่คนเยอะมาก
อืมเป็นอีกสนามที่เอ้ยไม่ว่าบอลจะเตะวันไหนไม่ว่าจะกระแสเป็นยังไงไม่เคยคนน้อยอะ
อืม
เดี๋ยวนี้รุ่นรุ่นแชมป์ยาวๆไหมท่าเรือ
ก็มีโอกาสนะคิดว่าคือเกมรุกแม่งเล่นโคตรมันอะโดยเฉพาะเควินกับบอดินนะแต่มันก็
อืม
ใช่
ต้องต้องดูเรื่อยๆนะเพราะว่าหลายฤดูกาลเหมือนท่าเรือก็เริ่มประมาณนี้ไหม
เขาต้องระวังเกมเยือนพวกเยือนประจวบเยือนโคราชไม่ได้มองว่าท่าเรือจะแพ้กลับกลายเป็นแพ้อันนี้คือแบบเขาต้องระวัง
ใช่ ผมว่าเขาต้องไปเน้นเกมในบ้านค่อนข้างมากเพราะว่าแมตช์เนี้ยตัวผมเองนะผมเห็นจะเลยสองสามลูกอะที่อยู่ตรงกลางแล้วพอคอร์สออกข้างอะริมเส้นมันถึงบอลเลยอะมันเท่ากับว่าเขาอะมีความคุ้นชินกับขนาดพื้นที่ขนาดสนามค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเกมในบ้านอะถ้าเก็บได้ท่าเรือต้องเก็บผมว่าถ้าอย่างเงี้ยมีลุ้น
ลุ้นกันยาวๆครับท่าเรือส่วนทางทีมเยือนเชียงรายก็ต้องนั่นแหละคุณภาพนักเตะ
ว่าตามตรงก็คือตามสภาพ
ก็ ใช่ก็ตามสภาพแต่ก็นั่นแหละนี่ก็คือ recap เนาะ
อืม
หลังเกมแมตช์ที่สองมีทั้งดราม่ามีทั้งบิ๊กแมตช์มีทั้งเกมคุณภาพระดับห้าดาว
อืม
แล้วก็นี่ก็คือ recap แมตช์ที่สองของไทยลีกนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เรามี preview กันในวันศุกร์เนาะใน matchday ที่สามเดี๋ยวมาดูกันว่าความพร้อมของแต่ละทีมจะเป็นยังไงนะครับแล้วเจอกันไปละเราสามคนโอแฟงขิงเจอกันวันศุกร์ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดีครับ